ฟอกนะคะ บริเวณที่เราต้องการนิ้งบอกรับรองเลยนะว่าสูตรเนี้ยคือเด็ดมากๆทุกคน เพราะว่าสูตรเนี้ยคือแบบเข้มข้นมากๆนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็อย่างที่บอกเลยนะ เราจะมาแชร์นะคะ สูตรผิวขาวคูณสองนั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นสูตรที่เราสามารถทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ก็วันนี้เนี่ย อย่างที่เห็นกันในหน้าคลิปเลยนะคะ เราจะมาใช้นะคะอีโนอันนี้ทุกคนคงแบบงงมากใช้อีโนอะไรมาพอกผิวนะ วันนี้เราจะมาใช้อีโนนะคะ แล้วก็ใช้สบู่บาบาร่าอันนี้นะคะสองตัวผสมกันนะทุกคนว่ามันจะขาวได้ยังไงนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยนิ้งเห็นต่างประเทศเนี่ยคลิปต่างประเทศนะคะเขาทำกันก็เลยอยากจะเอามาลองบ้างนะ เพราะว่าเห็นก็ใช้อีโนเนี่ยมาพอกผิวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ พอกหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหัวเข่าขาวทุกคนก็เลยแบบเออมันน่าลองมากๆนิ้งก็เลยเอามาบอกคู่นะคะกับสบู่บาบาร่านะนิ้งเคยใช้สบู่รุ่นอื่นมาแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าตัวบาบาร่าเนี่ยมันขาวแล้วก็เห็นผลไวสุดนะคะ เพราะว่าสบู่บาบาร่านะคะเขามีวิตามินนะคะมากกว่า สิบ ชนิดนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี oil ในตัวนะคะทำให้เวลาที่หลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยผิวเราจะไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็ไม่แสบด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเราจะให้ดูข้างในก้อนใหญ่มากแล้วก็กลิ่นหอมมากทุกคน โอ้ my god และนี่นะคะมีแม่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ดังนั้น อยากสวยแม่อ้ำไงก็เลยเอามาใช้นะคะอ่ะข้างในเนี่ยเขาจะมีตะข่ายนะคะ ตีฟองแถมมาด้วยนะ แล้วก็อันนี้สบู่ของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงก้อนใหญ่มากทุกคนใช้ได้นานมากนะ อันนี้จะเป็นก้อนใหม่นะ เพราะว่าก้อนที่นิ้งใช้อยู่ในห้องน้ำเนี่ยแบบ เน่ามากทุกคนใกล้หมดแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้แกะใหม่เลยนะคะกลิ่นหอมมากทุกคนกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นที่แบบ มันไม่เหมือนสบู่ก้อนอ่ะทุกคนเหมือนสบู่ที่เป็นครีมอาบน้ำแบบราคาแพงๆอ่ะหอมมากจริงๆ ดีมากนะคะ แต่เราก็จะมาใช้คู่กับเจ้าอีโนอันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าใช้คู่กันยังไง นอกจากนั้นนะคะ ในกล่องเนี่ยเขายังมีใบแบบใบแบบที่เขาเขียนว่าเออเคลมว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะ แบบเอออันนี้คือน่าเชื่อถือมากนิ้งซื้อมาจากเซเว่นนะคะ สี่สิบเก้า บาทนะคะนิ้งจะอ่านให้ฟังเผื่อใครที่แบบว่าเออกลัวใช้คู่กันแล้วมันจะแบบว่าอันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่อันตรายนะคะ ระเบิดขี้ไคลได้ด้วยนะ แล้วก็ช่วยให้ผิวใสเนี่ยภายใน สาม นาทีนะคะ ให้แบบผิวขาวอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็นี่นะคะเขามีส่วนผสมนะคะ วิตามินเข้มข้นนะคะ มาจากไหนกันนะ มีสารสกัดนะคะ จากองุ่นสเปนนะคะ ช่วยให้แบบว่าชะลอริ้วรอยอะไรอย่างงี้เนาะ ให้ผิวชุ่มชื้นนะ แล้วก็ลูกฟิกเกาหลีนะคะ เป็นลูกอะไรแบบเนี้ย อันนี้นะคะ ช่วยให้วิตามินซีสูงนะคะ ช่วยผิวขาวกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีส่วนผสมจากสับปะรดนะคะ ให้ผิวสว่างกระจ่างใส แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะมาทำให้ดูนะว่าใช้ยังไง ก่อนอื่นเลยที่เราต้องมีนะคะ เป็นถ้วยแบบนี้เนาะ ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีโน นี่สบู่บาบาร่าอันนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลย อย่างแรกนะคะใส่อีโนลงไปนะคะ ให้หมดซองนะคะทุกคน แล้วก็แบบนี้ จากนั้นนะคะตัดสบู่นะใส่ไปในถ้วยนิดนึงนะคะ นี่นะคะนิ้งก็จะหั่นสบู่ไปประมาณนี้นะก็เศษส่วนเนี่ยอย่างละครึ่งนะคะ ก็อีโนเท่าไหนก็ให้ใส่สบู่เท่านั้นนะคะ จากนั้นนิ้งก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ทิ้งน้องไว้ประมาณสามนาทีนะให้สบู่ละลายเข้ากันนะคะ ซึ่งเจ้าตัวอีโนเนี่ยเขาจะไม่อันตรายนะทุกคนเนื่องจากเขาสามารถทานได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่อันตรายแน่นอนนะคะ แล้วก็อีโนเนี่ยเขาจะไปช่วยเปิดรูขุมขนของเรานะ ให้สบู่บาบาร่าเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดนะคะ กัดเกลาขี้ไคลของเราเนี่ยออกได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ตะข่ายตีฟองใช้ได้ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วย ขัดขี้ไคลได้ดีนะทำให้แบบว่าผิวของเราสะอาดมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญตะข่ายเขาฟองเยอะมากทุกคนยิ่งขัดยิ่งฟองเยอะนะแล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ ก็จะใส่น้ำไปประมาณนี้นะคะ โอ้เห็นปะเป็นแบบฟูๆเลยอะทุกคนได้ยินเสียงไหม นี่นะคะก็จะเป็นแบบว่าฟองฟอดขึ้นเลยทุกคนแล้วก็เอานิ้วแบบคนๆหรือเอาอะไรก็ได้คนๆให้มันละลายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสบู่บาบาร่าเขาก็จะละลายเข้ากับตัวนี้เนาะ รอสักสามนาทีนะทุกคนนี่นะคะ ซึ่งปกติแล้วอันนี้จะทำประมาณสองซองนะทุกคนเพราะว่าขัดผิวตัวเนาะมันก็แล้วแต่ความที่เราต้องการทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบขัดเยอะๆก็ใส่เยอะกว่านี้หน่อยก็ได้นะ แต่ว่านี้นิ้งทำสาธิตให้ดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะเด่นนะคะในเรื่องของช่วยลดสิวนะ ผิวใสขึ้นผิวขาวขึ้นนะ แล้วก็ใครที่เป็นสิวที่หลังหรือสิวที่ตัวเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้ดีเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังช่วยนะคะพอกเอาบริเวณที่แบบว่าเป็นพวกแบบขาหนีบรักแร้ดำหรือว่าตามซอกอะไรที่หมองคล้ำอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราได้ดีมากๆนะผสมกัน จากนั้นเนี่ยเราก็รอให้มันละลายทุกคนเออประมาณ สามถึงห้า นาทีนะก็แล้วแต่ว่าใส่เยอะใส่น้อยนะคะแต่นิ้งอะคือนิ้งอะเห็นผลได้แบบดีมาก เพราะว่านิ้งเป็นคนที่ผิวไม่ได้ดีตั้งแต่เกิดนะ ดังนั้นนิ้งจะชอบแบบสรรหาสูตรนู่นสูตรนี่มาทำทุกคนเออยิ่งเป็นสูตรที่แบบทำง่ายที่บ้านอะไรเงี้ยชอบมากทุกคนนะคะ นี่ผิวตอนนี้ก็คือเนียนมากๆอะเออแล้วเราแบบเห็นผลชัดก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ สูตรนี้นะคะก็ฟอกไว้สามนาทีนะคะ ตอนฟอกก็ฟอกสามนาที แล้วก็ทิ้งไว้สามนาทีนะคะ ให้แบบเออขี้ไคลระเบิดไปเลยทุกคน นี่นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้คู่กับฟองของเขาก็ได้ เอาฟองอันนี้ไปจุ่ม แล้วก็เอามาขัดขัดบริเวณที่เราต้องการนะอันนี้คือแบบว่าช่วยเรื่องแบบให้ผิวขาวขึ้นได้ดีมากๆทุกคนฟอกนะคะ บริเวณที่เราต้องการนิ้งบอกรับรองเลยนะว่าสูตรเนี้ยคือเด็ดมากๆทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะหลังจากที่อ่าใช้แล้วอาบน้ำแล้วก็อย่าลืมทาครีมบำรุงเสริมเข้าไปด้วยนะคะ จะได้ผิวที่แบบว่าเออเปล่งปลั่งนะแล้วก็ออกแดดก็อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ ก็จะช่วยกันไปอีกด้วยนะคะ คือจะบอกว่าชอบสบู่นี้มากมันหอมมากทุกคนแล้วก็สี่สิบเก้าบาททุกคนถูกมากก้อนใหญ่เบ้อเร่อนะอันนี้เราสามารถไปใช้ต่อได้นะคะ อันนี้เนี่ยเออลืมบอกว่า สามารถใช้ได้อาทิตย์ละแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็พอแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวผิวบางนะเพราะว่าสูตรเนี้ยคือแบบเข้มข้นมากๆนะคะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเรามาแชร์แบบไม่มีกักเลยนะคะสำหรับสูตรผิวขาวนะคะคูณสองนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยนิ้งใช้เองจริงๆนะนิ้งถึงมากล้าพูดกล้าบอกต่อได้นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเออเป็นคนที่แบบชอบทำเองอ่ะทุกคนเอออันนี้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยนะเพราะว่ามันเป็นแบบ อ่าอีโนเนี่ยเราก็ทานได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็สบู่บาบาร่าเนี่ยเขามีแบบคำเคมอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆนะคะก็เลยเอามาใช้สองตัวเราแบบเออใช้เคยใช้กับสบู่ยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่ค่อยได้ผลเลยมาใช้ของบาบาร่าอันนี้คือดีมากทุกคนช่วยเรื่องผิวขาวได้แบบจัดเต็มนะคะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์กันบ้างนะคะถ้าใครไปทำตามมาแล้วเนี่ยได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบใครใช้แล้วดีก็อย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆกันด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย